สวัสดีครับพบกับผมต้นกล้า start to add เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาครบกำหนดการที่เราจะเติมเงินเข้าพอร์ตนะครับ เพื่อ เป็นการออมในซีรีส์สร้างพอร์ตหลักล้านด้วยเงินหลักร้อยนะครับ ช่วงนี้เราก็จะไม่ค่อยได้เจอกันมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้ผมกำลังเร่งทำงานอยู่นะครับ เลยไม่ค่อยมีเวลามา อัปเดต หรือว่ามาดูหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ไว้ว่าเดี๋ยวผมหาเวลาน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านู้นครับค่อยจะมีเวลาทำนะครับ การ อัปเดตหุ้นที่น่าสนใจนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็ มา เหมือนเดิมครับ เข้ามาอยู่ใน portfolio ของเรานะครับ พอร์ตรวมของเรานะครับ ตอนนี้ อยู่ที่ 20,719 บาทนะครับ อันนี้คือเงินที่อยู่ในพอร์ตนะครับ ที่เราซื้อหุ้นไปแล้วนะครับ แล้วมาดูเงินสดนะครับใน Line Available นะครับ อยู่ที่ 3,141 บาท ซึ่งผมได้เติมเข้ามา เมื่อเช้านี้นะครับ เข้ามาเมื่อเช้านี้ 3,000 กับ 92 บาท 92 บาทนะครับ มาจากปันผลของ OR นะครับ ปันผลของ OR ที่ยังไม่ได้เอาเข้าพอร์ต 400 หุ้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเอามาเข้าพอร์ตนี่แหละครับ ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะครับสำหรับไอ้ ธนาคาร KTC ยังไม่เปิด โอเคครับ สำหรับตัว หุ้นที่เราจะมา DCA ต่อเนื่องก็เป็นตัว DIF TTW นะครับ แล้วเราก็จะมาอัปเดตแผน ว่าเราจะสะสม เพิ่มไปถึงเมื่อไหร่นะครับสำหรับตัว QH SKE แล้วก็ TTB นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 9:33 น.นะครับ ตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดนะครับ เราก็จะมาอัปเดตแผนกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว QH นะครับ เราก็มาอยู่กันที่หน้ากราฟแท่งเทียนนะครับสำหรับ QH นะครับ หรือ Quality House นะครับบริษัท Quality House ตอนนั้นนะครับเราซื้อ ตรงที่เขามีสัญญา Convergence นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เขากลับมามีแท่งเทียนแท่งยาวนี้ขึ้นไปเราก็ซื้อเลยครับ ซื้อตอนนั้นซื้อที่ 2.8 นะครับ 2.28 นะครับ แล้วเราก็ มีการมาถัวอีกทีนึงก็อยู่ตรงนี้ครับ 2.18 ก็ราคาเฉลี่ยรวมตอนนี้ก็ 2.23 นะครับ ตอนนี้ราคาเขาปิดอยู่ที่ 2.30 นะครับ เราก็บวกมา 2% นะครับ แผนต่อไปนะครับสำหรับตัว QH ตัวนี้ ก็เราก็ลุ้นให้เขาทะลุแนวต้านตรงนี้ไปให้ได้นะครับ 2.30 วันนี้น่าจะเปิดทะลุไปเลยนะครับ แล้วก็มาลุ้น อีกแนวต้านหนึ่งก็อยู่นี่เลยครับ นี่2.40 บาทนะครับ นี่ ก็ลุ้นตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราจะ หาแนวรับของเขานะครับ หรือตั้งจุด stop ไว้ก็ตรงประมาณตรงนี้ฮะ 2.24 นะครับ ถ้าเขาทะลุผ่าน 2.40 นี้ไปได้ก็น่าจะ ไปที่ 2.58 นะครับ ซึ่งจะเป็นแนวต้านเดิมตั้งแต่เดือน 3 นู่นเลยครับ นะครับโอเคครับจบไปครับสำหรับตัว QH ต่อไปนะครับ ต่อไปก็มาดูที่ตัว SKE นะครับ สำหรับตัว SKE นะครับ แนวรับ ต่ำสุดนะครับอยู่นี่เลย 0.92 นะครับ 92 สตางค์นะครับ ก็ แนวรับตรงนี้ นะครับ 0.01 นะครับ แนวรับใกล้ แล้วก็มีแนวต้านที่ นี่ 1.07 นะครับแนวต้านต่อไปก็อยู่ที่ 1.12 นะครับ สำหรับตัว SKE นะครับเราควรซื้ออยู่ในกรอบตรงที่ 1.06 นะครับถึง 1.01 นะครับ ถ้าหลุด 1.01 ไปเราก็พิจารณา คัดก่อนแล้วก็มารับอยู่ที่ 0.92 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ของเราเราจะซื้อแค่นี้นะครับไม่เกิน ซื้ออยู่ที่ไม่เกิน1 บาท กับ12 สตางค์นะครับ เราจะซื้อให้สุดแค่นี้ แล้วเราก็ ลุ้นให้เขาไป ที่แนวต้านสูงสุด นะครับ 1.30 นะครับแล้วก็ขายเพื่อทำกำไรนะครับ โอเค สำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัว TTB นะครับ TTB นี่ครับ TTB เขาขึ้นแบบแข็งแกร่งนะครับ เพราะว่าขึ้นมีการพักไปด้วย TTB นะครับ แนวต้านล่าสุดก็ นี่เลยครับ สังเกตไหมครับว่าเขาขึ้นไปชนแนวต้านแล้วเขาก็พักตัวลงมานะครับ มีการพักตัวลงมา แนวต้านที่ 1.19 นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับแนวรับ ของตัว TTB ก็จะเป็น 1.13 1.14 นี่แหละครับผม ประมาณนี้นะครับ แนวรับก็จะเป็นแนวต้านเก่านะครับ เห็นไหมครับ 3 แท่งนี้ที่เขาไปชนแนวต้านแล้วก็พักชนแล้วก็พักชนแล้วก็พักลงมานะครับ 3 ช่องนี้ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับ นี่นะครับ เคยเป็นแนวต้านนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นแนวรับนะครับ ตรงนี้ สำหรับตัวนี้นะครับ วันนี้คาดว่าน่าจะมีการกลับตัวขึ้นไป ทดสอบแนวต้านนะครับ นี่น่าจะมีการกลับตัวหรือแท่งเทียน น่าจะเป็นบวกบ้างนะครับวันนี้ นะครับ <coughs> เพราะว่าเขาได้กลับมาชนแนวรับแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับแนวต้านต่อไปนะครับสำหรับ ตัว TTB นะครับ ก็มองไปที่ แนวต้านต่อไปใกล้ๆก็อยู่นี่เลยฮะ 1.21 นะครับ ต่อไปก็ นี่เลย นี่ 1.27 นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะสะสมถึงแค่ 1.19 นะครับ เราจะซื้อราคาที่สูงสุดคือ 1.19 แล้วเราจะเอาไปขายอยู่ที่ 1.27 นะครับ โอเคนะครับ ก็จะจบไปแล้วนะครับสำหรับ หุ้น ที่ไม่ใช่หุ้นสะสมเพื่อกินปันผลของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นหุ้นเก็งกำไรนะครับ มีตัว QH SKE แล้วก็ TTB นะครับ แต่ติดล้อก็จะเป็นการซื้อสะสมของเรานะครับ แต่ว่าราคาเขาสูงนะครับ เราจะสะสมแบบ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ สะสมตอนที่ราคาลงมามากๆนะครับ แล้วก็ STGT ก็เป็นหุ้นเก็งกำไรเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็มีแท่งเทียนกลับตัวมาแล้วนะครับสำหรับตัว STGT นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา รอตลาดเปิดนะครับ แล้วเราก็จะซื้อหุ้นสะสมของเรา แล้วก็หุ้นเก็งกำไรของเราต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ
เปลือง
ครับผมตอนนี้เราก็ได้ตั้งซื้อ หุ้นของเราไว้เรียบร้อยนะครับ ก็มีการ match มาบ้างแล้วก็คือมี TTB SKE แล้วก็ Q House นะครับ QH นะครับ ตัวนี้ ก็ match มาเรียบร้อย ทุนของ TTB เราก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 1.11 นะครับ ส่วน QH ก็ 2.25 นะครับ SKE ก็ 1.02 นะครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับ พอร์ตรวมของเราตอนนี้ก็บวกไปแล้ว 0.03% นะครับก็มีบวกมีลบไปนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ เราถือสะสมระยะยาวนะครับ สำหรับตัวเก็งกำไรก็ถึงเป้าเราก็ขายนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ